สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่อ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลย ไปเที่ยวชมนะคะสวนสัตว์เล็กๆย่อมๆนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะอ้ำก็ วันนี้นะคะก็จะพาไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋านะคะ ตามอ้ำมาดูชมนะคะว่าในงานนะคะ หรือว่าที่อ้ำจะพาไปนะคะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ เพื่อนๆจ๋าตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะเราก็มาดูชมนะคะสวนสัตว์ย่อมๆนะคะ ที่จัดขึ้นมานะคะ ค่ะก็เป็นโซนผีเสื้อนะคะ นานาชนิดนะคะ แล้วก็มีมุมนะคะต้นแคคตัสนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโดมผีเสื้อนะคะ ซึ่งภายในโดมนี้นะคะก็ มีผีเสื้อนะคะ นานาพันธุ์นะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะอยู่ในโดมนี้นะคะ ก็มีมุมนะคะจัดสำหรับ นั่งถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นผีเสื้อนะคะอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่อยู่ภายในโดมนี้นะคะ ซึ่งจัดเป็น ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีผีเสื้อนะคะก็มาเกาะอยู่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะแบบสบายๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ภายในโดมนี้ก็มีแต่ผีเสื้อนะคะ ต้นไม้ดอกไม้นะคะก็ มีอยู่ในโดมนี้นะคะ สวยงามนะคะ ก็มาดูอีกหนึ่งมุมนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องแพะนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ก็สีสันเป็นทูโทนนะคะ สีขาวนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ ก็นำมานะคะจัดอยู่ใน การแสดงนะคะเอามารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ เหมาะสำหรับนะคะพาเด็กน้อยนะคะ ลูกหลานนะคะมา เที่ยวชมดูชมนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เราก็จะไม่เห็นง่ายๆนะคะ แล้วก็มีเจ้านกน้อยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกแก้วนะคะ ก็น่ารักน่ารักนะคะ <laughs> สีสันสวยงามเช่นกันนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะก็ มีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอีกนะคะ ให้เราได้ ดูชมนะคะ อันนี้ก็เป็นกิ้งก่านะคะนะคะ ก็มามองหน้านะคะว่า เรามาทำอะไรนะคะอันนี้ก็ เจ้างูน้อยนะคะ จะบอกว่างูน้อยดีไม่เอ่ยนะคะ ถูกจับขังอยู่นะคะ นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ ก็น่ารักน่ารักนะคะ มีหลายตัวทีเดียวนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้องหมูนะคะ น้องหมูอุดอุดนะคะ ก็รอคอยนมนะคะ ก็มาหิวหิวนะคะ ก็จะแย่งกินขวดนมน้อยๆนี้นะคะ ค่ะ อามก็นำภาพน่ารักน่ารักนะคะของ สัตว์ตัวน้อยตัวนิดนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ แล้วก็มีเจ้าเต่าด้วยนะคะเต่าตัวน้อย เต่า ตัวเล็กตัวน้อยนะคะก็ว่ากันไปนะคะ ค่ะ ก็อามก็นำมาฝากนะคะกับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ เดี๋ยวก็มาดูชมนะคะ คลิปหน้านะคะ อ้ำจะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมอีกนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ ติดตามรับชมนะคะ คลิปของอ้ำนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์แบบบวกๆให้กับอ้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ้านกน้อยนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากบอกว่า รักๆทุกท่านเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ อั้มก็ bye bye ก่อนค่ะ